กรดไหลย้อนไม่ต้องพึ่งยาแค่ปรับ 3 อย่างนี้ชีวิตคุณก็เปลี่ยนแล้ว คุณเคยแบบนี้ไหม กินต้มยำกุ้ง กินส้มตำหรือกินอาหารอะไรก็ตามที่รสจัดหน่อยเนี่ยอยู่ๆก็รู้สึกแสบร้อนกลางหน้าอกอย่างนั้นแหละ บางคนตอนนอนตื่นมากลางดึกเลยนะตีสองตีสามเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบเบลอๆเหมือนมีไฟเผาอยู่แถวบริเวณหน้าอกเนาะ หลายคนพอไปปรึกษาญาติพี่น้องหรือคนรอบข้างก็บอกว่าเอ้าแบบนี้ก็กินยาลดกรดสิช่วยได้นะ แต่คุณรู้อะไรไหม ยาลดกรดเนี่ยแหละ ตัวซ้ำเติมกรดไหลย้อนเลย วันนี้หมอเฟิร์นก็เลยจะพาคุณไปแก้ที่ต้นตอของโรคนี้จริงๆ ด้วย 3 วิธีธรรมชาติคุณทำได้ทุกคนแน่นอน แล้วเป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่ คนไทยส่วนใหญ่อาจจะมองข้ามไป หรือรู้แล้วแต่ว่า ก็ยังไม่เคยทำมาก่อนเนาะ คนไทยมักเข้าใจผิด อันดับแรกเลยนะ ว่ากรดไหลย้อนเนี่ยเกิดจากการที่ภายในกระเพาะมีกรดเยอะเกินไป แต่จริงๆแล้วหมอเฟิร์นจะบอกให้ว่า 80% เกิดจากการที่คุณเนี่ยมีกรดน้อยจนเกินไป ตัวอย่างเช่นที่พบบ่อยเลยนะ วัยแบบ 50-60 วัยเกษียณเนี่ย พอกินข้าวหลังกินข้าวเสร็จ ก็อยู่ก็รู้สึกแสบอก ก็เลยรีบไปหากินยาลดกรดทุกวันทุกวัน มันอาจจะช่วยบรรเทาได้ก็จริงแหละ แต่ว่ามันชั่วคราว แต่ อาการเหล่านี้มันกลับมาเป็นซ้ำๆ คุณไม่สังเกตหรอว่าทำไมกินแล้วมันไม่หายสักที แบบเนี้ย สุดท้ายแล้วก็ยิ่ง ไปทำลายกระเพาะยิ่งแย่ลงเข้าไปอีก เพราะว่ามันไปลดกรด สุดท้ายกรดไม่พอในการย่อยอาหารที่คุณกินเข้าไป ก็แน่นท้องท้องอืดกลับมาเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมาใหม่แบบเนี้ย หรือตัวอย่างใกล้ตัวขึ้นมา ถ้าคุณไม่ใช่วัยเกษียณนะ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนที่อายุเยอะหรือว่าวัยเกษียณอย่างเดียว คนรุ่นใหม่ คนวัยกลางคนอย่างเราเนี่ย เวลาไปกินน้ำหวาน ชาไข่มุก กาแฟ ต่างๆ หรือว่าอาหารที่มีคาร์บเยอะๆ แป้งเยอะๆเนี่ย กินเข้าไปพอรู้สึกแน่นท้องก็จะเข้าใจว่า เอ้ย ฉันเป็นอะไร เป็นโรคกระเพาะหรือเปล่า แต่ทั้งที่จริงแล้วกินอาหารเหล่านี้มันทำให้กระเพาะของคุณทำงานช้าลง อาหารก็ดันกรดไหลย้อนขึ้นมาแบบนี้ เอาล่ะ เรามาเข้าวิธีการ 3 อย่างละกัน 3 วิธีธรรมชาติที่ช่วยรักษาอาการกรดไหลย้อนของคุณให้ดีขึ้นได้ ทุกคนทำได้แน่นอน ข้อ 1 คุณต้องไปเพิ่มกรดดีให้กับกระเพาะคุณก่อน ทำยังไงง่ายมาก แค่วันละ 1-2 ช้อนชา กินอะไร 1-2 ช้อนชา เฉลยก็คือ Apple Cider Apple Cider Vinegar หรือว่าน้ำส้มสายชูหมักธรรมชาติเนาะ ถ้าเลือกได้ก็ไปเลือกที่มีตราออร์แกนิกรับรอง มีขายตามร้านค้าทั่วไป ส่วนใหญ่จะอยู่ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อเลย กินง่ายๆ อย่างที่บอกวันละ 1-2 ช้อนชาผสมกับน้ำอุ่น กินก่อนอาหารประมาณ 10-15 นาที แบบนี้ก็จะช่วยกระตุ้นน้ำย่อย และ ช่วยให้คุณเนี่ยมีกรดดีในการย่อยอาหารหลังจากที่คุณกินข้าวเข้าไปกินอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ย ก็จะลดอาการของกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ เขาพบว่าคนที่ทำวิธีนี้นะ แทบหลายเคสมาก อาการกรดไหลย้อนดีขึ้นกว่า 50% กว่าครึ่งเลย ดังนั้น why not คุณก็ต้องไปลองทำวิธีใหม่ๆดู ไม่ใช่พึ่งแต่ยาลดกรดอย่างเดียว แล้วก็กลับมาเป็นวัฏจักรวนเป็นซ้ำเป็นซ้ำแบบนี้ ลองวิธีนี้ดู แล้ว work ไม่ work ยังไง คุณต้องไปลองเอาเองว่า คุณ work ไม่ work อาจจะไม่ได้ work กับทุกคน หรือว่าอาจจะไม่ได้ดีขึ้นทุกคนเสมอไป แต่ ถ้ามันช่วยคุณได้ ถ้าคุณเป็นฝั่งคนที่มันช่วยคุณได้ ก็โอเคนะ เพราะว่าหมอเฟิร์นก็ไม่ได้รับประกันว่าคนทุกคน 100 คนทำแล้วมันจะได้ผล 100% เพราะร่างกายของมนุษย์มีความซับซ้อนแตกต่างกันอยู่แล้ว DNA เซลล์ของคุณ ดังนั้น วิธีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยรักษาแล้วคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ทำวิธีนี้แล้วได้ผลก็ได้ ใครชอบวิธีนี้พิมพ์ชอบมาหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อข้อ 2 ข้อ 2 ให้ปรับที่ต้นตอเลยก็คือปรับพฤติกรรมการกินของคุณ ให้คุณลองย้อนกลับไปในทุกๆมื้อที่คุณรับประทานอาหารกินอาหารเนี่ย คุณมีพฤติกรรมการกินนี้ไหม ก็คือกินรอบดึก บางคนชอบดู Netflix ดูซีรีส์ดูหนังอะไรก็แล้วแต่ ตอนดึกนอนดึกแล้ว พอนอนดึกมันจะหิว ถ้าคุณไม่นอนเร็วก่อน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะ มีความหิวอยู่ละ ถ้าทนไม่ได้ เดี๋ยวนี้การสั่ง Grab สั่ง LINE MAN สั่งอะไรมีเยอะแยะ ถ้าสั่งมาแล้วกินก่อนนอน กินก่อนนอนแบบใกล้เวลานอนมากๆนะ ทำให้คุณน้ำหนักเพิ่มเป็นโรคอ้วนไม่พอ มันคือศัตรูหมายเลขหนึ่งของการเป็นกรดไหลย้อนเลย ดังนั้น พฤติกรรมการกินควรกินอาหารเย็นไม่เกิน 6 โมง ถ้าเป็นไปได้นะ ก็จะช่วยให้ไม่กระทบการนอน เพราะว่าถ้าคุณกินสายกว่านั้นกิน 2-3 ทุ่มก็ไปกระทบอีก พลังงานมันเหลืออย่างหลังจากกิน คุณก็ไม่ง่วงนอนอีกแบบเนี้ยกระทบหลายต่อเลยนะ นอนไม่หลับหลับไม่สนิทอีก แถมยังมากระตุ้นอาการของโรคกรดไหลย้อนอีก อย่างเงี้ยให้ปรับตรงนี้ ถัดไปอีกพฤติกรรมหนึ่งก็คือ พฤติกรรมการเคี้ยวอาหาร หลายคนถ้าคุณสังเกตดูนะ เวลาไปร้านอาหารเนี่ย คนบางคนหิวมากรีบกินมาก ให้คุณเคี้ยวอาหารช้าๆ คนไทยรีบกินรีบลุกรีบไปทำงานรีบทุกอย่างชีวิตมันจะเร่งรีบไปไหนเนาะ ดังนั้นพฤติกรรมนี้ถ้าคุณเข้าข่ายเคี้ยวอาหารเร็วกลืนเร็ว ยังไม่ทันได้รับรู้รสชาติเลยหิวมากกินเข้าไปกลืนเข้าไปหมดละ ให้ปรับตรงนี้ให้เคี้ยวช้าลง เพราะเวลาที่เราเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดเนี่ย กระเพาะก็จะไปเพิ่มภาระให้กระเพาะทำงานหนักขึ้นแทนที่ต้นตอที่ฟันเราจะช่วยเคี้ยวให้มันละเอียด แล้วกระเพาะก็ทำงานน้อยลง ย่อยอาหารง่ายขึ้น อย่างเงี้ย เราก็ถ้าเราช่วยเขาได้ก็ช่วยในโปรเซสนี้ในวิธีการนี้เนาะ ถัดไป พฤติกรรมถัดไปก็คือเป็นคนที่ชอบบริโภคพวก ข้าวแป้งน้ำตาลมาก love carb lover เหมือนหมอเฟิร์นสมัยก่อนเนาะชอบกินมากเลยข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอายุ 30 ขึ้นไปแล้วคุณจะรู้เลยว่าข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยเป็นศัตรูกับการชะลอวัยการหน้าเด็ก แล้วก็ทุกๆโรคบนโลกใบเนี้ยแทบจะส่งผล ให้เรามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นทั้งนั้น ดังนั้นให้ลดข้าวแป้งน้ำตาลลง คนไหนที่ติดหวานติดแป้งกินอะไร อย่างเงี้ยเยอะๆ จะบอกให้ว่า มันไม่ใช่แค่ของชื่นชอบของเราเท่านั้น แต่มันคือของชื่นชอบของแบคทีเรียไม่ดีในร่างกาย ที่บอกว่า แบคทีเรียก็ชื่อก็บอกไปแล้วว่าแบคทีเรียไม่ดี ดังนั้นถ้าคุณยิ่งไป feed อาหารไปให้อาหารสิ่งที่ไม่ดีในร่างกาย ยิ่งทำให้ร่างกายคุณแย่ทำให้เกิดแก๊สเยอะเข้าไปอีกดันกรดขึ้นมากำเริบขึ้นมาอีก ดังนั้นให้ไปลดละเลิกลดลงถ้ากินข้าวแบบไลท์ทัพพีก็ลดลงสักครึ่งจากกิน2จานก็เหลือ1จานค่อยๆลดไปแล้วไปเพิ่มอาหารดีเช่นโปรตีนหรือไฟเบอร์จากผักผลไม้เพิ่มขึ้นแบบนี้เนาะค่อยๆทำไปไม่ใช่มาหักดิบนะบางคนหักดิบเอาละหักดิบถ้าคุณทำได้ก็ดีแต่มันจะทำได้ไม่กี่วันแล้วสุดท้ายก็ตะบะแตกไปกินเยอะขึ้นมาอีกก็ดังนั้นก็สนับสนุนให้ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนมันถึงจะยั่งยืนแล้วก็เป็นนิสัยได้ง่ายกว่า วิธีที่3เรื่องพฤติกรรมหมดละวิธีที่3ก็คือให้ไปฟื้นฟูที่หูรูดหลอดอาหารของคุณอันนี้ก็เป็นทริคเทคนิคง่ายๆทำยังไงให้ฝึกหายใจเข้า ออกลึกๆวันละ 5-10 นาทีอันนี้ก็ช่วยฟื้นฟูหูรูดได้แล้วแล้วมันช่วยให้คุณผ่อนคลายคลายเครียดได้ด้วยลดความวิตกกังวลทำให้คุณแบบ คุณลองทำดูสิแค่ทำ 3-4 คู่ลมหายใจมันก็รู้สึกรีแลกซ์ขึ้นแล้วอะแล้วมันยังช่วยในเรื่องหลอดอาหารให้ผ่อนคลายได้ด้วยก็ฝึกเอาแค่วันละ50นาทีคือมันน้อยมากๆกับการที่ถ้ามันช่วยคุณได้นะ เพราะว่าเรามีเวลาตั้ง24ชั่วโมงอันนี้มันแค่เล็กน้อย ถัดไปก็คือใครที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนโรคกระเพาะอยู่ให้คุณเปลี่ยนท่านอน ถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนชอบนอนตะแคงหรือว่านอนราบอะไรก็แล้วแต่ท่าที่เหมาะสมแล้วช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้ก็คือให้คุณนอนตะแคงไปด้านซ้ายถ้ารู้ว่าไปสำรวจเอ้าฉันชอบตะแคงข้างขวามากให้เปลี่ยน ก็อันนี้เขาบอกว่าจะช่วยลด อาการกำเริบของกรดไหลย้อนในช่วงกลางดึกได้ เปลี่ยนแค่นี้ ถัดไปก็เป็นเรื่องการนอนเหมือนกัน ก็คือให้ยกหัวเตียงขึ้น ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแค่ให้หมอนสูงๆนะ คุณต้อง ให้ยก หัวเตียงทั้งแถบเลยให้ประมาณ 15-20 เซน แต่ถ้ายกไม่ได้ ก็หมอนก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะ ให้นอนสูงขึ้นมาหน่อยสัก 15-20 เซนคุณก็ไปวัดเอา สรุป 3 ข้อเมื่อกี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวหมอเฟิร์นสรุปให้ 3 ข้อ ข้อแรกก็คือให้คุณไป เพิ่มกรดดีให้กับกระเพาะอาหาร ซึ่งทริคที่ให้ก็คือให้ไปลองกิน apple cider วันละ 1-2 ช้อนชา ไม่ได้กินเพียวๆนะ ผสมน้ำอุ่นสัก 1 แก้ว กินก่อนอาหาร 10 นาที ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง 2 ก็คือให้ปรับพฤติกรรมการกิน งดกินดึก แล้วก็ให้เคี้ยวอาหารช้าๆ ให้ลดอาหารจำพวกแป้งกับน้ำตาลลง ข้อ 3 ก็คือให้ฟื้นฟูหูรูดหลอดอาหารด้วยการหายใจเข้าออกลึกๆ สักวันละ 5-10 นาที พฤติกรรมการนอนให้นอนตะแคงด้านซ้ายมากกว่า ก็จะช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้ แล้วก็ให้นอนหมอนสูงขึ้นมาหน่อย ยกเตียงขึ้นมาสูงสักหัวเตียงเนาะ สูงขึ้นมาสักประมาณ 15-20 เซนติเมตร แค่นี้ก็ช่วยลดอาการกรดไหลย้อนเป็นวิธีช่วยรักษาแบบธรรมชาติได้แล้ว แต่สำหรับใคร ที่อยากหาตัวช่วยจากธรรมชาติเพิ่มเติมแล้วกัน เพราะว่าชอบมีคนมาปรึกษากับหมอเฟิร์นว่าอยากหายเร็วๆอ่ะ มีวิธีไหนไหม มีวิตามินตัวไหนไหมที่ช่วยได้บ้าง หรือกินอาหารกินสมุนไพรอะไรบ้าง ผักผลไม้อะไรบ้าง สำหรับบางคนที่หาตัวช่วยนะ ก็ขอฝากไว้เป็นทางเลือก ฟังดีๆนะ เป็นทางเลือกไม่ใช่ทางหลัก เพราะทางหลักคุณต้องไปแก้ที่ 3 ข้อพฤติกรรมต่างๆที่บอกไป ทางเลือกก็ข้อ 1 ให้ไป 3 ทางเลือกแล้วกัน ถ้าจะไปกินแบบพวกอาหารเสริมหรือว่ากินอะไรที่มันช่วยเป็นพิเศษ 1 คือกะหล่ำปี พูดหลายคอนเทนต์มากกะหล่ำปีนี้ช่วยรักษาโรคกระเพาะได้ และก็กรดไหลย้อนก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่ช่วยได้เหมือนกัน ถ้าใครที่กระเพาะอ่อนแอหน่อย จะกินน้ำกะหล่ำปีก็ให้แนะนำให้นำไปนึ่งก่อน แล้วก็เอาไปปั่นเนาะ ง่ายๆเลยก็สักครึ่งหัวปั่นอย่างเงี้ย ผสมกับน้ำดื่มกิน แต่ ถ้าเอาไปนึ่งก่อนก็จะช่วยลดการสารที่มันระคายเคือง แล้วก็ถ้าหรือใครที่ไม่สะดวกที่จะต้องมาปั่นเอามาดื่มกินหรือว่าไม่ชอบกินอยู่แล้ว ถ้าสะดวกก็มันมีอาหารเสริมขายอยู่ มันก็จะในนั้นจะมีวิตามินยูสกัดขายอยู่ ที่เขาใช้กะหล่ำปีเพราะว่าในนั้นมีวิตามินยูที่มันช่วยรักษากระเพาะกรดไหลย้อนได้ คุณก็ไป search เอา หรือว่าอยากจะปรึกษาหมอเฟิร์นเป็นการส่วนตัวให้หมอเฟิร์นช่วยหาช่วยเลือกก็ทักไปที่ ไลน์@ @morfern ก็ได้เช่นกัน วิตามินตัวถัดไปก็คือคาโนซีน ซิงคาโนซีนนี้ช่วยมีวิจัยแล้วนะ ก็ช่วยซ่อมแซมเยื่อบุต่างๆในร่างกายโดยเฉพาะในกระเพาะอาหารอันนี้ก็ช่วยได้วิตามินเนาะซิงคาโนซีน ซิงก็จะมีหลายฟอร์ม แต่ว่าให้เลือกฟอร์มซิงคาโนซีนถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องนี้ ตัวถัดไปจะให้แค่3ตัวพอนะ ตัวถัดไปก็คือแมกนีเซียม ถ้าเป็นไปได้ให้เลือกฟอร์มแมกนีเซียมไกลซิเนตเนาะ ก็จะดูดซึมดีระคายเคืองทางเดินอาหารน้อยกว่าฟอร์มอื่นๆ ลดผลข้างเคียงในเรื่องของอาการถ่ายเหลว นี่ก็ช่วยก็ลดผลข้างเคียงไป คุณต้องเลือกฟอร์มดีๆด้วย แมกนีเซียมเนี่ยช่วยคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็คลายกล้ามเนื้อไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ คลายทั้งตัวเลย ช่วยคุณผ่อนคลายหลับสนิทมากขึ้น แล้วก็ลดอาการแน่นท้องอืดอะไรต่างๆได้ ก็ช่วยอาการกรดไหลย้อนได้ประมาณหนึ่งแถมแล้วกันอีกหนึ่งตัวที่ถ้าจะช่วยนะโปรไบโอติก โปรไบโอติกก็จะช่วยปรับสมดุลลำไส้ ช่วยเพิ่มแบคทีเรียดี ก็เลยทำให้คุณลดการผลิตแก๊สที่เยอะเกินไปจากแบคทีเรียไม่ดี อันนี้ก็ช่วยทั้งระบบเลย โปรไบโอติกจะกินจากโยเกิร์ตก็ได้ที่ healthy หน่อยก็จะเป็นกรีกโยเกิร์ตเนาะ ก็จะมีโปรไบโอติกหลายสายพันธุ์ที่จะเน้นเลย โยเกิร์ตเนี่ยควรเลือกแบบที่ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเติม ถ้า healthy สุดๆก็ไปกรีกโยเกิร์ตเลย ก็แล้วแต่ อย่างหมอเฟิร์นก็กินอยู่เนาะ ก็อาจจะท็อปปิ้งด้วยผลไม้รสเปรี้ยวรสหวานก็ค่อยว่าไปตัดเปรี้ยวของกรีกโยเกิร์ต อ้าว วิตามินที่แนะนำไปสรุปตอนแรกจะให้3ให้4ซะละ4ตัวมีอะไรบ้างก็คือกะหล่ำปีอันนี้ปั่นกินง่ายๆวันละ 1-2 แก้วให้เอาไปนึ่งก่อนเพื่อลดการระคายเคือง 2 ก็คือซิงคาโนซีนก็หากินได้ ง่ายๆก็ไป search หาเอามีขายอยู่แล้วละอาหารเสริมตัวถัดไปก็คือแมกนีเซียมไกลซิเนตตัวถัดไปก็คือโปรไบโอติกหรือโยเกิร์ตคุณก็ไปหาเอาส่วนใครที่อยากให้หมอเฟิร์นอยากปรึกษาเป็นกรณีพิเศษว่าเป็นพอดีไม่ได้เป็นแค่โรคเดียวเป็นโรคนั้นโรคนี้แล้วยังกินอาหารเสริมพวกนี้ได้อยู่ไหมก็ปรึกษาเป็นกรณีส่วนตัวให้หมอเฟิร์นช่วยแนะนำอาหารเสริมก็ได้เช่นกันก็มีหลายคนมาถามเยอะมากในทุกวันนี้เนาะก็ add ไปที่ ไลน์ @morfern ได้เลยเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้เอ้ยไม่ใช่ลิงก์ให้ที่คอมเมนต์ที่ข้อความแต่ว่า add ขึ้นให้ที่ภาพละกัน สรุปสุดท้ายละ คุณอย่าลืมนะคะ ใช้คำว่าอย่าลืมเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนที่พฤติกรรมการกินของคุณ ไม่ใช่กินเสร็จก็ชอบไปเอนหลังไปนอนอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นต้นเหตุที่ต้องแก้จริงๆ เมื่อไหร่ที่คุณแก้ต้นเหตุได้ ปลายเหตุมันก็จะเปลี่ยน ถ้าต้นเหตุไม่ถูกแก้แล้วจะไปแค่ระงับบรรเทาอาการ ยังไงมันก็จะวนเวียนมาเป็นวัฏจักรเดิม ดังนั้นให้เปลี่ยนที่พฤติกรรมการกิน ไม่งั้นยาที่คุณกินอาหารเสริมอย่างเดียวที่บอกไปก็เอาไม่อยู่ ดังนั้นต้องเปลี่ยนที่ต้นเหตุเท่านั้น อยากให้จำไว้เลยว่า ยา บนโลกใบเนี้ยมันไม่ใช่คำตอบเสมอไปถ้าพฤติกรรมคุณยังเหมือนเดิม ไม่ต้องแล้วก็ไม่ต้องไปเชื่อว่ามันเป็นเพราะพันธุกรรม หรือเพราะว่าฉันอายุเยอะฉันแก่แล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะมันไม่จริง พูดตรงนี้เลยว่าไม่จริง และ ร่างกายของเราจะบอกว่าเก่งมากเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุด เมื่อไหร่ที่คุณหยุดทำร้ายมัน มันก็พร้อมที่จะกลับมาฟื้นฟูเยียวยาตัวเองให้กลับมาเหมือนเดิมได้เท่าที่มันจะทำได้ เพราะหมอที่เก่งที่สุดจะบอกเฉลยเลยไม่ใช่หมอเฟิร์นหรือไม่ใช่หมอคนไหนแต่คือตัวคุณนั่นแหละ ที่คือหมอที่เก่งที่สุดคุณแค่ทำยังไงก็ได้ ให้สภาวะแวดล้อม มันเหมาะสมแก่การฟื้นฟู healing ตัวเองได้ ก็แค่เลือกดูแลตัวเองดีๆ กินอาหารดีๆ ทุก choice ในการเลือกของคุณในแต่ละวันเนี่ยแหละ มันคือหน้าตาชีวิตสุขภาพของคุณในปัจจุบันทั้งนั้น สุดท้ายถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อยากให้หมอเฟิร์นมาทำเรื่องอะไรโรคอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ก็ได้ว่าโรคนี้ แก้ยังไงโรคนี้หรือว่าปรึกษาเป็นการส่วนตัวก็ที่ ไลน์@ @morfern เนาะหรือว่าอยากจะพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ก็ได้หมอเฟิร์นอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอประกาศนิดนึงหนังสืออาหารเสริมสามัญประจำบ้านพิมพ์ครั้งที่ 3 น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ พิมพ์จำกัดแค่ 100 เล่มเท่านั้น แล้วตอนนี้คนจองเยอะมากเหลือไม่กี่สิบเล่มละ ถ้าคุณยังสนใจก็ ยังสามารถสั่งจองได้ใครที่สั่งจองในช่วงที่ยังพิมพ์ไม่เสร็จเนี่ยจะได้ราคาพิเศษก็ลงชื่อกับเบอร์โทรสั่งจองไว้ได้ใน ไลน์@ @morfern หรือว่าทัก inbox ข้อความทางช่องทางไหนก็ได้ Facebook YouTube IG TikTok ทั้งหลายทักได้หมดเลยว่าสั่งจองหนังสือแค่ลงชื่อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเริ่มพิมพ์ใกล้จะเสร็จก็จะค่อยอัปเดตบอกคุณอีกทีเนาะโอเคใครสนใจก็พิมพ์ว่าหนังสือได้เลยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นมือใหม่เรื่องวิตามินและอาหารเสริมไม่มีความรู้อยู่ในหัวเลยวิตามิน A ถึง Z แร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต้องเลือกยังไงก็เล่มนี้ถ้ามีติดบ้านไว้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วหมอเฟิร์นแถมวิธีเทคนิคเคล็ดลับการชะลอวัยแล้วก็เทคนิคการเลือกวิตามินอาหารเสริมที่ช่วยรักษาช่วยป้องกันโรคเรื้อรังยอดฮิตในประเทศไทยด้วยนะ 20 กว่าโรคอย่างความดันเบาหวานไขมันหัวใจสโตรกไทรอยด์ภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ในนี้หมดเลยใครสนใจก็พิมพ์ว่าหนังสือละกันโอเคประกาศอัปเดตไปละ ก็น่าจะได้ ใกล้จะเข้าโรงพิมพ์ละ คิดว่าคงภายในเดือนนี้แหละ เดือนพฤษภาคมที่จะได้เนาะ โอเค ก็ไม่มีใครมีคำถามอะไรก็หลังไมค์แล้วกัน วันนี้ก็ขอ ฝากคำคมไว้ว่าสุขภาพของคุณเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งเล็กๆที่เราทำซ้ำๆในทุกวัน ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงเด็กลง รักทุกคน สวัสดีค่ะ